คอร์สนี้นะคะผู้เรียนก็จะได้รู้จักกับ Motion Graphic แล้วก็การสร้างภาพเคลื่อนไหวแบบต่างๆนะคะ ทั้งนี้เนี่ยยังมีเวิร์กช็อปให้เราได้ทำงานกันแบบง่ายๆด้วยค่ะ แน่นอนค่ะว่าถ้าเรียนจบคอร์สนี้แล้วเราจะได้เรียนรู้กระบวนการทำงาน Motion Graphic แล้วก็สามารถนำไปสร้างผลงานเป็นของตัวเองได้ เพราะว่าเราจะสอนทางทฤษฎีและปฏิบัติค่ะ เวิร์กช็อปนี้นะคะเราจะมาทดลองสร้างการเคลื่อนไหวแบบง่ายๆ เพื่อเตรียมความพร้อมไปสู่การทำงาน Motion Graphic ค่ะ สามารถเรียนได้ค่ะ เพราะว่าเราจะสอนตั้งแต่พื้นฐานเบื้องต้นไปเลยว่า Motion Graphic เนี่ยคืออะไร แล้วก็มีกระบวนการทำงานยังไงบ้างค่ะ เราสอนตั้งแต่พื้นฐาน ผู้เรียนเนี่ยสามารถนำองค์ความรู้เข้าไปประกอบใช้กับงานของตัวเองได้ Motion Graphic นะคะ ไม่ยากอย่างที่คิด ลองมาเรียนกันเยอะๆนะคะ